นั่นน่ะ ป้าตรงมาอยู่ใหม่ๆมึงขอสวนกูเลยว่า ของแท้แต่ว่า
ตะเว็นเกือบลับขอบฟ้า ที่รักที่รักพาฉันแห่ขันห้าไปขอเมียแหน่ว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า
ขันหมากมาแล้ว
เมียทางใดก็ข้อยนี่ล่ะ
มาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
บ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยังหลาย อยากได้เมียตามประเพณีไทยแล้ว นั่งเครื่องจากมาเลเซียมาขอเมียผู้เดียวก็ได้ตั๊ว ว่าแต่มีเงิน ผั่นสิว่า พ่อแม่เพิ่นอยากมาอยู่จ้า แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นก็เลยฝากแต่เงินมาแต่งเมีย
พี่เป็นชายชาติทหาร พี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชาย เรื่องพานี้พี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานี้พี่ไม่เอา
ในความตั้งใจอีหลีก็แค่สิให้แต่ครอบครัวเจ้าของห้าหกคนนี่เนาะ ผูกแขนเอาเขามาเป็นเขยซื่อๆ บัดนี้อีพ่ออีแม่ว่ามันบ่คือ ก็เลยเอิ้นผู้หลักผู้ใหญ่มาจักสองสามคนนี่ล่ะจ้า บ่ได้เอิ้นผู้ใดก็อย่าว่ากันเด้อ
เพื่อมาให้สามคืนใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้อง ประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเขาเปิดทาง เข้าไปหานางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
แขนเจ้า ไปญี่ปุ่นไปไหน แสนหนึ่งกับซอง 15 บาท แสนหนึ่งกับซอง 15 บาท
โอเค ฟาเตอร์ ยินดีต้อนรับ ไอ้คำอะไรนะ Welcome to
Welcome to Thailand.
Thailand
Welcome to family.
เออ รัก รัก love love จีบอย โอเค you go มาทำไอ้ work คมไอ้อะไรนะ ทำนา ทำมัน farmer
Farm.
เอ้ย ทำเมอร์ฟาร์มเนาะ
กลับมา
ทำเมอร์ฟาร์มอะ
Come back.
Come back ทำเมอร์ฟาร์ม เออ
เออ นี่ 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 เออ นี่ แล้วบอกว่าขอที่อยู่สวนนี่ แล้วว่า
โอเคเหรอ
แล้วว่าขอที่จะอยู่สวน แล้วเสร็จแล้วบอกว่าเราขอที่อยู่สวน แล้วสิมาเฮ็ดเฮือน
บ่ขอก็ได้ ให้เลย
ใช่ไหม
ให้บ่ ถามมาให้บ่
ให้บ่ ให้บ่
ให้
โอเค Come back.
Come back, come back. For sure, come back.
10 ปี แล้วว่าอีก 10 ปีแล้วเกษียณ
ว้าย ลูกเต้าร่ำรวย เออ
เออ มันตอนนี้ลูกเขย ลูกสาวมามอบให้พ่อให้แม่นี่ว่าเป็นค่าสินสอด บัดนี้พ่อแม่ก็สิบ่ ว่านั่นรับรู้แล้ว แต่ว่าพ่อแม่นี่สิขอให้ลูกไปเป็นทุนเป็นฮอน ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้มันใหญ่ พ่อแม่ว่านั่น ในใจรับไว้เต็มแล้ว แต่ว่าให้ลูกให้เต้าไปเป็นทุน เออ มาฮอดมาถึงแล้ว ดีใจแล้ว
เข้าใจไหม
Understand.
Then?
But mommy and papa, they don't want, they want to give you back. Take care your family, like,
What?
Take care your son, take care us like this. I know how you are, Papa.
No, no, no.
Well, this is for them.
I know. You say they don't want.
ในเฮียนนี่ล่ะ เดินนี่ล่ะ
พ่อแม่ก็โยนให้
But must give them
เป็นทุนเป็นฮอน
เออ
No need to say.
ให้เป็นทุนเป็นฮอนไปสร้างให้มันแผ่มันพื้น
มันได้หลายกว่าเก่า
เออ ได้หลายกว่าเก่า ให้มันงอกมันเงย <laughs>
Finger.
You don't want to say anything.
เออ ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ไป
ซื้อนม
ไอ้เจ๊ไปเรียนอะ ไอ้เจ๊ไปเรียนอะ เรียน
เออ พ่อแม่รับไว้ก่อนเด้อเนี่ย
นานาชาติ ไอ้เจ๊เรียน
สาธุ อยู่ดีมีแฮง
ป๊าด ชาติก่อนเจ้าเฮ็ดบุญด้วยอิหยังพ่อใหญ่ พ่อแม่ข่อยคือบ่เอาค่าสินสอดนำเจ้าจักบาท เป็นบุญข่อยบุญเจ้าอีหลี ครอบครัวข่อยบ่เห็นแก่เงินทอง ค่าดองบ่เอา หมู่เจ้าเคยเห็นบ่